สวัสดีครับ ผมนายวัชเรศวร วงศนุรักษ์ ห้อง 4/7 เลขที่ 28 เดี๋ยววันนี้จะมาแก้สมการทั้ง 3 ข้อนี้กันครับ ข้อ 1 นะครับ ถ้า A เป็นเซตของสมการ x กำลัง4ลบ 5x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก 17x ลบ 10 เท่ากับ 0 และ B เป็นคำตอบของสมการ x กำลัง4ลบ 2x กำลัง3บวก 2x กำลัง2ลบ 1 เท่ากับ 0 จงหา A intersect B complement วิธีทำขั้นแรกนะครับ คือการพิจารณา x กำลัง4ลบ 5x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก 17ลบ 10 เท่ากับ 0 เราก็จะมาพิจารณาหาตัวประกอบของ 10 กันเลยนะครับ พิจารณา ตัวประกอบของ 10 10 มีตัวประกอบเป็นบวก1ลบ1บวก2ลบ2บวก5ลบ5บวก10ลบ10นะครับ แล้วเราก็จะทำการสุ่มหาตัวที่มาแทนในสมการครับ สุ่ม p x ก็เปลี่ยนเป็น 1 เนาะ เพราะว่าแทนสุ่มด้วยเลข 1 นะครับ สุ่มตัวแรก โอเค ก็จะเป็น 1กำลัง4ลบ5คูณ1กำลัง3ลบ3คูณ1กำลัง2บวกกับ17คูณ1และก็ลบ10นะครับ ตัวแรกก็จะได้เป็น1ลบ5ลบ3บวก17ลบ10บวกลบเลยนะครับ ก็จะได้เป็น0พอดี จากนั้นเราก็จะมาตั้งหารสังเคราะห์เลย ตั้งหารสังเคราะห์นะครับ เอา1แทนเข้าไป ก็เป็น1ลบ5ลบ3 17ลบ10ใส่0บวกกันเป็น1 1คูณ1เป็น1บวกกันเป็นลบ5บวกกับ1เป็นลบ4 ลบ1เอ้ย1คูณลบ4เป็นลบ4ลบ3บวกลบ4ก็ได้เป็นลบ7แล้วก็1คูณลบ7ก็ได้เป็นลบ7นะครับ ก็จะเอา17บวกลบ7ก็จะเป็น10แล้วก็เอา1คูณกับ10บวกกันก็ได้0พอดีเป๊ะครับ จากนั้นด้วยความที่มันเป็นสมการดีกรี4นะครับ ก็จะต้องทำการหารอีก1รอบ อันนี้ขอแทนเป็น p 1แล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวต่อไปจะแทนเป็น p 2แล้วก็ต้องแทนด้วยเลขนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ ลองแทนเป็นเลข1ก่อนละกัน ก็จะได้เป็น1กำลัง3ลบ4คูณ1กำลัง2ลบ7คูณ1บวกกับ10เท่ากับ1ลบ4ลบ7บวกกับ10นะครับ ก็ได้เป็น0พอดีเป๊ะเลย เราก็จะมาแทนในที่เราตั้งหารสังเคราะห์เลยนะครับ เป็น1เติม0 1บวก0ได้1 1คูณ1ก็ได้1 4ลบ4บวก1ก็ได้เป็นลบ3แล้วก็ลบ1คูณลบ3ก็ได้เป็น1คูณลบ3ก็ได้เป็นลบ3ก็เอาลบ7บวกกับลบ3ก็จะเป็นลบ10นะครับ แล้วก็เอา1คูณกับลบ10ก็จะได้เป็นลบ10ก็เอา10บวกกับลบ10ก็ได้เป็น0พอดี นี่ ต่อมานะครับ เราก็จะมาแยกตัวประกอบของเซต A กันเลย ก็จะได้เป็น x ลบ1คูณ x กำลัง3ลบ 4x กำลัง2ลบกับ 7x บวกกับ10เท่ากับ x ลบ1คูณด้วย x ลบ1คูณด้วย x กำลัง3ลบ 3x ลบ10นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็เขียนเลยว่าจะได้ว่า x ลบ1คูณด้วย x ลบ1คูณด้วย x กำลัง2ลบ 3x ลบ10เท่ากับ0แยกต่อเป็น x ลบ1คูณด้วย x ลบ1คูณด้วย x บวก2คูณ x ลบ5นะครับ เพราะว่าแยกตัวประกอบออกมา เท่ากับ 0 ดังนั้นเซต A จะเท่ากับ 1 ลบ 2 แล้วก็ 5 ครับ ขั้นต่อมาเราก็จะมาพิจารณา B เท่ากับ x กำลัง 4 ลบ 2x กำลัง 3 บวก 2x กำลัง 2 ลบ 1 เท่ากับ 0 ดูตัวด้านหน้านะคะว่าเป็นเลขอะไรก็เป็นเลข 1 เนาะเราก็จะมาสุ่ม แทน 1 เข้าไป ใน px เลยนะคะ เพราะว่า 1 มีตัวประกอบคือลบ 1 กับบวก 1 มีแค่ 2 ตัวก็แทนเข้าไปเลย นี่ขอแทนเป็น 1 นะครับ ก็เป็น 1 ลบ 2 บวก 2 ลบ 1 ก็เท่ากับ 0 พอดี แล้วเราก็จะมาตั้งหารสังเคราะห์กันเลยนะครับ 1 1 ลบ 2 2 แล้วก็ต้องเติม 0 นะคะ เพราะว่าข้ามดีกรีไม่ได้ แล้วก็เป็นลบ 1 เติม 0 บวกกันเป็น 1 1 คูณ 1 ได้ 1 ลบ 2 บวก 1 ได้ลบ 1 ลบ 1 คูณ 1 ได้ลบ 1 บวกกันเป็น 1 1 คูณ 1 ได้ 1 0 บวก 1 เป็น 1 แล้วก็ 1 คูณ 1 ก็ได้ 1 นะคะ บวกกันเป็น 0 จากนั้นเป็นดีกรี 4 นะครับ ก็เลยต้องหารต่อ ก็จะมาเขียน แยกตัวประกอบเลย x ลบ 1 x กำลัง 3 ลบ x กำลัง 2 บวก x บวก 1 แต่ จะเห็นนะคะว่าตรงนี้ ไม่สามารถ หาคำ ตอบ ที่เป็น จำนวนเต็มได้แล้ว เพราะคำตอบที่ได้นะครับจะเป็นจำนวนจินตภาพ เราก็จะทำการสรุปเลย ดังนั้น b เท่ากับ 1 สรุปคำตอบนะครับ เซต A intersect กับ B complement ก็จะเป็นลบ 2 กับ 5 อย่างเดียวนะคะ เพราะว่า 1 มีซ้ำกับเซต A เนาะ ข้อ 2 นะครับเขาบอกว่า ให้พหุนาม px เท่ากับ k x กำลัง3บวก 2x กำลัง2ลบ 5x ลบ k แล้วหารด้วย 3x ลบ1เหลือเศษหารเป็น 10 จงหาค่า k มาเริ่มทำกันเลยครับ เขียนเลยครับ วิธีทำ px 2x กำลัง2ลบ 5x ลบ k แล้วหารด้วย 3x ลบ1เราก็จะมาตั้งหารสังเคราะห์เลยนะครับ1ส่วน3 1ส่วน3มาจากไหน1ส่วน3ก็คือ 3x ลบ1แก้สมการก็เลยเป็น1ส่วน3ครับ เห็นไหมครับ ตัวแรกก็เป็น k 2ลบ5และลบ k นี่บวก0ก็เลยเป็น k นะครับ1ส่วน3คูณ k ก็ได้เป็น k ส่วน3แล้วก็เอา2บวกกับ k ส่วน3ก็เลยเป็น2บวก k ส่วน3จากนั้นเอา1ส่วน3มาบวกกับ2บวก k ส่วน3ก็จะได้เป็น2ส่วน3บวก k ส่วน9เนาะครับเนาะจากนั้นบวกกับลบ5ก็จะได้เป็นลบ13ส่วน3บวก k ส่วน9จากนั้นเอา1ส่วน3มาคูณด้วยลบ13ส่วน3บวก k ส่วน9เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็จะได้เป็นลบ13ส่วน9บวก k ส่วนด้วย27เศษเป็น10เพราะตามที่โจทย์ให้มาเนาะจากนั้นเขียนเลยครับ ก็สรุปคำตอบเลยนะครับ ดังนั้นลบ k ลบ13ส่วน9บวก k ส่วน27จะมีเศษเป็น10ลบ 27k ลบ39บวก k เท่ากับ270ก็คือย้าย27ไปคูณ ก็จะได้เป็น 26k เท่ากับ270บวกกับ39ตรงนี้ก็ย้ายไปเนาะก็เลยเป็นตรงนี้ต้องเป็นลบ26เนาะลบ 26k เท่ากับ309ดังนั้น k เท่ากับ309ส่วนด้วยลบ26ได้คำตอบแล้วครับ ข้อสุดท้ายนะครับ เขาบอกว่า กำหนดให้ a b เป็นคำตอบของสมการ x กำลังสองบวก 6x ลบ4เท่ากับ0จงหาค่า 1ลบ a คูณ1ลบ b นะครับ ก็เขียนครับจาก x เท่ากับลบ b บวกลบ root b กำลังสองบวก 4ac ส่วนด้วย 2a มาจากสูตรนี้เลยนะครับ แทนค่า x เท่ากับลบ6บวกลบ root 6กำลังสองลบ4ลบ4คูณ1คูณด้วยลบ4วงเล็บส่วน2คูณ1แก้เลยครับ ก็เลยเป็นลบ6บวกลบลบ6บวกลบรูท36บวกกับ16แล้วส่วนด้วย2จะได้เป็นลบ6บวกลบรูท52ทั้งหมดส่วนด้วย2เท่ากับลบ6บวกลบ2รูทด้วย13ส่วนด้วย2แล้วก็เอา2เข้าไปตัดลบ6แล้วก็2นะครับก็จะได้เป็นลบ3บวกลบรูท13เท่ากับลบ3บวกรูท13และลบ3ลบรูท13 2ตัวนี้มาจากไหน2ตัวนี้มาจากตรงนี้นะคะเพราะเป็นบวกลบก็เลยต้องแยกออกมาเป็น2จำนวนนี้ ดังนั้น a เท่ากับลบ3บวกรูท13กับ b เท่ากับลบ3ลบรูท13แต่โจทย์เขาถามว่า1ลบ a คูณกับ1ลบ b จะได้เท่าไหร่ เขียนเลยครับจะได้ 1ลบ a คูณกับ1ลบ b เท่ากับ วงเล็บ1ลบลบ3บวกรูท13วงเล็บ คูณกับ1ลบ คูณลบ3ลบด้วย รูท13วงเล็บ ก็จะได้เป็น1บวก3ลบรูท13คูณด้วย1บวก3บวกรูท13ได้เป็นตัวก้อนแรกนะครับ ได้เป็น4ลบรูท13คูณกับ4บวกกับรูท13เท่ากับ4กำลังสองลบรูท13กำลังสอง4กำลังสองตัวนี้มาจากไหนมาจาก2ตัวนี้คูณกันเลยครับ เอามารวมกัน จะได้เป็น16 4กำลังสองได้เป็น16เนาะลบกับ13เพราะว่าตรงนี้ถอดรูทออกไปนะครับก็เลยเหลือแค่13 16ลบ13ก็เลยได้3ตอบ3